สวัสดีครับ พี่ท่อไก่ป่าครับ วันนี้พาแม่ไก่มาต่อนะครับ นี่ครับ ต่อข้างบ้านนะครับ เข้ามาหาข้างบ้านนะครับ นี่ครับ ลูกไก่นะครับ เดือยก็ประมาณนี้นะครับ หงอนประมาณนี้นะครับ ไม่อยู่หลายวันแล้วนะครับ วันนี้มีโอกาสก็เลยมาต่อนะครับ นี่ครับ เอาแม่ไก่มาต่อนะครับ นี่ครับ อยู่เข้ามาใกล้ๆบ้านเลยนะครับ หงอนยังไม่ใหญ่เลยนะครับ เดือยก็นี่ครับ นี่ครับ ปีนี้ก็ถือว่าแต้มแรกนะครับ ต่อวันแรกก็เข้าเลยนะครับ เป็นไก่หนุ่มนะครับ มาขันหาตัวเมียนะครับ ก็เลยเอาตัวเมียมาล่อเลยนะครับ นี่ครับ หงอนก็ถือว่าสวยนะครับ ครับ น่าจะเป็นไก่ชุดแรกของปีที่แล้วนะครับ นี่ครับ หางชายก็แค่นี้นะครับ ครับ แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ